ไหวพวกผมว่าถูกปะ
แทงแบบเนี้ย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 แทงเด็กแทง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 แบบเนี้ยเร็วๆแทง
เล่นกันแล้ว
แล้ว
เด็กแทงเด็ก
เราเขาไหวปะแล้วเขาไหวปะ
เร็วๆแทงเด็ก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 
แทงเล่นไหมแทงเล่นกันไหมเนี่ยอยากแทงเล่นด้วยเนี่ย
แทงเด็กไหวปะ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 
แต่คิวเพย์ก็เวทอ่ะบอกโอ้ ยังเตะอยู่เลย
ยังเตะอยู่เลย ยังเตะอยู่เลยเว้ยยังเตะอยู่เลยเว้ยยังเตะอยู่เลยเว้ย
แทงเล่นกันแทงเล่นกันแทงเล่นด้วยแทงเล่นด้วย
แทงเล่นเว้ยชิวๆทำไมอ่ะ ทำอะไรกูได้อ่ะ ฮะ ทำอะไรได้เอ่ย
แทงเล่นด้วยแทงเล่นด้วย
แทงมึงดิ แทงมึงเว้ย
อลิกอลิกอลิกหัวเราะไปไหนอลิกหัวเราะไปไหนไอ้ตัวเด้งแทนดิกไปไหนอยู่วันเนี้ยไปไหน
นี่ไงตายแล้วตายแล
ตั้วไหนตัวไหนเอ้ยตัวนี้ตัวนี้
ว ตายแล้วตายแล้วเอาไอ้นี่ยุ่งเหรอไอ้
พี่ปล่อย
ตัวนี้เด้งทุกดอกอีกแล้ว
นี่ยุ่งเหรอไอ้นี่ยุ่งเหรอไอ้นี่ยุ่งเหรอไอ้นี่ประชาชนยุ่งเหรอ
คิวเพย์มันต่างกันพี่เอ้ยผมอยากลดตัวป่ะ
ไอ้นี่ยุ่งเหรอไอ้นี่ยุ่งเหรอ
ผมอยากลดตัวไปเล่นป่ะ
ไอ้นี่ยุ่งเหรอได้มึงเป็นประชาชนแล้วมึงยุ่งใช่ไหม
ให้หมอดิ
มึงเป็นประชาชนแล้วมึงยุ่งเหรอ
ใช่ประชาชนปะ
เนี่ยหมอผมนี่
มึงแก๊งอะไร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  หืม แก๊งอะไรเฮ้ยพวกคุณเหรอ
ตัวนกตัวนกตัวนกตุนปลอมตัวปะเนี่ย
เฮ้ย
นกตุนปลอมตัวนะเนี้ยรู้นะ
ตอบดิ ตอบดิ
เหรอมาเนียน
ตอบดิ มึงช่วยมึงที่อะไรเรื่องของมึงเหรอ
อาเสีย
ตัวไหนออกตัวเปล่า ฮะตัวไหนออกตัวเปล่า ทำที่อะไร
เย้ใช่
มึงก็ตื่นมาดิถ้าตื่นแล้วมันก็แฮมเมื่อกี้ ดิไอแฮมใส่หมออ่ะ
ทำอะไรกูได้อะ
มึงอะตรงมึงใช่จัดเลยอะเวลามึงเจอหมอเนี่ยเจอหมอเนี่ย
ฮะ หมอไม่เห็นนะหมอหันหลังโทษทีน้องหมอไม่เห็นเว้ยน้อง
มันไม่แทงอ่ะไม่แทงเล่นกับเราเลยอ่ะโอ้ แทงเราไป แทงเล่นด้วยไม่ได้จะไปจริงจังอะไรวะ ไอ้นี่มันเอาชนะอย่างเดียวเลยนี่หว่า ตัวเนี้ย
ไม่หัวเราะแล้วเหรอฮะ
หัวเราะได้หัวเราะได้พี่หัวเราะผมได้ผมรับได้ผมรับได้ทุกอารมณ์ของพวกพี่แหละ
<laughs> นี่ประชาชนยุ่งอีกแล้วไอ้นี่ประชาชนยุ่งเหรอ
พวกพี่เอาไปพวกพี่จะขู่ผมยังไงผมรับได้หมดแหละพี่เอ้ยโอ้ยพี่จะขู่
เอ้ย อืม
เหมือนช้างกับบอสอ่ะพี่เตอร์ก็จะ
อย่างเดียวเลยอ่ะ จะนั่งขู่อย่างเดียวเลยชีวิต
เหมือนช้างกับบอสอ่ะช้างเหยียบแป๊บเดียวก็ตายละ
โอ้
เหยียบเยอะหรอก
ไม่เอาสักที
ไม่สวนสักทีช้างไม่สวนเลยอ่ะช้างตัวใหญ่แต่ควายแบบล้มดังจัดอ่ะ ไอ้เหี้ย ล้มดังจัดเลยนะมึงเหี้ยบอกตัวเองเป็นช้างไอ้สัตว์
<laughs>
มาถึงมาเอามาไหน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 
พี่ผมขอไม่รู้จักพี่แล้วกัน น่าจะไอเนี่ย น่าจะวิบวับจัดเลยตรงพี่อ่ะเล่นเป็นอ่ะ จะเป็นตัว skill play จะเป็นตัวเก่งให้ได้เลยอ่ะ
ทำอะไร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 
ตัวนี้ตัวร้อนง่ายนะกูบอกไอ้ตัวนี้ตัวร้อนง่ายอีกตัวนะกูบอกให้ถ้าจี้ไป ถ้าโดนปมเนี่ยเป็นเรื่องนะตัวเนี้ยเป็นเรื่องนะเนี่ยเฮ้ย ไอ้มึงขับแห้งอะไรวะมึงกล้าใจขำเหรอ เฮ้ยมึงกล้าใจขำเหรอไอ้น้อง มึงกลัวว่าเขาไม่รู้ว่าหัวร้อนเหรอ นี่ดิตรงมันทำเป็นรุ่นใหญ่เสียงมันโคตรสั่นเลยอ่ะ เนี่ยมันแม่ skill play ต่างกันนะนี่
เดี๋ยว work เดี๋ยว work
มัน skill play การขับรถต่างกันครับนะ
skill play มันต่างครับน้องนี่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 เก่าจัดเก่าจัดไหนวะไหนวะไหนไหนไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้วอย่าหนีดิไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
skill play ต่างคุยอะไรแพ้กูขาดลอยบอก skill play ต่างใครต่างกันแน่วะ ไอ้เหี้ย
อ้าวแล้วพอกูพูดเรื่องถึง skill play ถ้าถามพวกมันถ้าถามเรื่องชื่อพวกมันอ่ะกูขอไม่พูดแล้วนะ มึงรู้ไหมล่ะ มึงรู้ไหม
แต่มันก็วนมาเหี้ยไปไหนไม่รอดหรอก ทำอะไรได้วะชีวิต ไหนอะไอ้เหี้ยนี่ก็รอขอส่วนบุญเป็นวันเนี่ยพวกเหี้ยเนี่ย
ครับผมอ้าวสายเดียวกูเลยนี่ งั้นก็สายเดียวกูเนี่ยสายบุญสายบุญสายงานเนี่ย
แม่งคิวแม่งเก่งจัดเลยเว้ยแบบโอ้โหเอ้ยต้องไม่เตะต้องไม่นู่นโอ้โหเก่งจัดเก่งจัด
โอ้ จะเป็นซีเรียสเลยไอ้เนี่ย
เก่งจัด เก่งจัด
ไอ้เหี้ยใครก็ทำได้ไอ้สัตว์กูขนาดมึงทำได้กูยังไม่รู้จักมึงเลยไอ้เหี้ยว่ามึงเก่งขนาดนั้นอะไอ้สัตว์
เออ ไอ้เหี้ย
เว้ย
ไปดิหนีไปอยู่บนโคเคนเดี๋ยวไปดิไอ้เหี้ยแกงไอ้เหี้ยแกงกะโหลกไปดิหนีไปดิ มึงหนีไปดิ ไอ้ตัวไหนหกศูนย์บ้างวะพวกมึงอะตอบดิ มึงจะตอบปะ หืม มึงอยู่60ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่มีปากเหรอ เฮ้ยมึงอยู่60ไหมเนี่ย
ลั่นลั่นลั่น
เฮ้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คช่วยเฮียนี่กูดิ
ไม่ตอบไอ้สัตว์ไปมึง 60เปล่ามึงอะ60เปล่ามึง60เปล่า
ช่วยนี่กูดิ
ตอบดิเฮ้ยหนีมึงคุยอะไร หนีน้ำพี่อะไรสัตว์ฮะ ฮะเด็กเหี้ย
โอ้ยเก่งเขามึงวิ่งแก้วเลยนี่หว่าเก่งเขา
ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยนี่ไม่เอาเพื่อนเลยนี่หว่าไอ้สัตว์
ไวมากอ่ะไอ้เหี้ย
หืมน้ำเหี้ยอะไรสัตว์นี้เหรอกูถามมึงไม่ตอบเหรอไม่ตอบไอ้สัตว์
ไอ้
เกี่ยวผมไม่เกี่ยวพี่
ไม่ตอบเหรอไอ้สัตว์แล้วไม่ตอบอ่ะ
ผมกลัวพี่ชาย
โอ้ยมึงแม่งสุดเลยแค่เลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ วิ่งหนีตัวแรกเลยไอ้เหี้ยโคตรไอ้เหี้ยนั่นโดดปุ๊บไปเลยไอ้สัตว์
เนี่ยมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นเหี้ยอะไรเฮ้ย
มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไร
ทำเหี้ยอะไร
เอา
ทำเหี้ยอะไร
ออก
สวนเหรอเอาสวนเหรอมึงสวนเหรอ สวนเหรอสวนเหรอไอ้สัตว์สวนเหรอมาดิสวนเหรอ
ออกการเนี่ย
สวนกูใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยกางเกงเทาหาจัดเลย
เออหาจริงไปไหนแล้ววะ
เออช่วยหัวผีดิไอ้หัวผีมึงไปแดงมันไอ้นี่
ไปช่วย
ไอ้มึงอยู่แก๊งไหนกันแน่
สวัสดีครับหนุ่ม
ไอ้เก๊งเทา มึงอยู่แก๊งไหนกันแน่เนี่ย กูให้มึงสารภาพแบบจริงๆจังๆมึงกำลังรอ standby 60ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับพี่ชายไม่ใช่ครับ
มึงโกหกแล้วกูไม่เชื่อ
เอ้าจริงๆพี่
แม่งเจอกูดิเจอกูดิเจอเราสองคนดิแจ็คจุกวันว่างๆดิแม่งเจอดิวันว่างๆอ่ะแม่งเจอดิแม่งเจอดิวันว่างๆอ่ะแม่งเจอดิ ไอ้เหี้ย แอคยัง
วันนี้ก็ว่าง
แอคเก่งชิบหายไอ้เหี้ย
ปีหน้าก็ว่าง
พี่ยาได้ครับ
โดนดิไอ้เหี้ย เดี๋ยวยังไม่โดนกูใส่เครื่องแบบแล้วเอา
อะไรที่เป็นเหี้ยอะไรตายเนี่ย
เอาให้หมอดิ
นี่นะครับ
ลืมกินข้าวตายพี่ หมอ หมอผมลืมกินข้าวตายครับหมอ
โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ
ว่างไหมครับ
อันนี้ไม่ตั้งใจครับเพื่อนไม่ได้ตั้งใจครับโทษทีครับ
พี่แจ็คว่างไหมครับผม
นี่แก๊งอะไรครับ
ไม่มีแกงครับ
ไม่ว่างครับผม หมอแม่งวะไอ้จุก เดี๋ยวกูวันว่างๆไปทั้งวันเดี๋ยวเนี้ย
ไอ้ ไอ้นี่มึงเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ยน้องมึงเป็นอะไรเนี่ย
ไอ้สัส
ขอถ่ายรูปหนะครับขอถ่ายรูปหนะครับ
หน่อยตัน
โอ้มึงเต็มระบบมึงเปล่าเนี่ย
โอ้โห เมื่อกี้ก็คงจะงงกันแล้วจุกเมื่อกี้เฮียแม่งยังพูดเลยเฮียวันว่างๆบายแจ็คกับจุกจุกแจ็ควันว่างๆไอ้เฮียเมื่อกี้แม่ง
วันว่างๆ
เพิ่งจะบอกว่าวันว่างๆเฮียไม่ว่างได้ไงเนี่ยอ้าว
จันทร์ก็ว่าง อังคารก็ว่างวันพุธก็ว่างพฤหัสก็ว่าง
หมอแป๊บวะเดี๋ยวเราหมอไปเดี๋ยวกูไปเคสศพต่อ
พี่จบทำอะไรพี่
อะไรครับ
ทำอะไรนะพี่
พี่มาวันว่างๆกับ60ครับน้อง
อ๋อ
ทำอะไรได้อะทำอะไรได้ชีทำอะไรได้อะเพื่อนโดนกระทืบ
ไหนเมื่อกี้ตัวรุ่นพี่ที่มันถามรุ่นพี่คนไหนอ่ะ
<laughs> มาดิ อันนี้อันนี้อันนี้
รุ่นพี่คนไหน
มึงเก๋าเหรอมึงเก๋าเหรอมึงแจ๋วเหรอมึงแจ๋วเหรอ
ไอ้พี่ยังไงเนี่ย skill play เนี่ย skill play พวกผมเป็นยังไงเนี่ย skill play พวกผมเป็นยังไงเนี่ยพี่ตัดสินพวกผมหน่อยอ่ะ
มึงแจ๋วเหรอ มึงแจ๋วเหรอ
เออ skill play ผมยังไงเนี่ย
มึงแจ๋วเหรอ ไอสัตว์แจ๋วเหรอ
พี่ตัดเอาไปพี่นักวิจารณ์ skill play คนในเล่นในโฮปทาวน์พี่ให้คะแนนพวกผมเท่าไหร่อ่ะ
ให้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้ท่าสวยไหมเมื่อกี้ท่าสวยไหมเหมือนแบบว่าตีกอล์ฟลงหลุมโฮอินวันได้ไหม
พี่ชาย เออ เออเอายังไงพี่เอาพี่ตัดสินกันคดีไอ้นี่คะแนนผมแล้วพวกผมหน่อยอ่ะ
ฮะ
ผมเล่นไม่เก่งหรอกพี่อ๋อผมเล่นไม่เก่งหรอกแต่ผมก็พร้อมชนพวกพี่เสมอแหละ เออ เอาไหมเนี่ยยังไงเนี่ยตัดสินคะแนนหน่อยเนี่ยเอาพวกผมเล่นกันเป็นยัง ไม่ตัดสินอีก
เดี๋ยวถ้าน้องชายกูมาถึงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวถ้าน้องชายกูมาถึงเมื่อไหร่นะเดี๋ยวไอ้ยมึงไปไล่มาดิ
การลั่นเลยการลั่นเลย อีโวขาวการลั่นเลย
มึงไปไล่มาดิมึงไปไล่มาดิมึงขับรถไปไล่มาดิมึงขับรถไปไล่มาดิ
ปล่อยหมา
เออไปชนอะไร
ไม่ต้องร้องนะเว้ยเฮ้ยพวกมึงไม่ต้องร้องนะเว้ยที่พวกกูแบบรู้ว่าพวกกูยืมมือยืมมือ
ยื้อมืออ่ะนะให้เพื่อนกูยื้อมืออ่ะยื้อยื้อยื้อ
มึงไม่ต้องร้องเลยว่ากูยืมตีอะไรมาพวกกูรู้จักกันพวกกูเป็นเพื่อนกันพวกกูพี่น้องกัน
ยื้อยื้อยื้อ ทำไมกูไม่ได้ยืมใครมากูยืมใครมาหรอกูไม่ยืมใครมาหรอ
ไม่แต่ใครวะกูก็เป็นพี่น้องกันกูเป็นพี่น้องกัน
ทำไมที่เนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัว
ที่
นะนายไม่เข้าใจเหรอ
เอาบราซิลบราซิล อยู่ที่บราซิล
ที่เนี่ยเราอยู่กันแบบครอบครัวนี่นายไม่เข้าใจเหรอฮะ
เราชนมัน
มึงก็ไปนี่ดิน้องมึงก็ไปหาดิช่องโหว่อ่ะช่องโหว่ ลียงลงมา
เอออันนี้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 เฮียเดี๋ยวแม่งโดนกูยูเดี๋ยวแม่งโดนกูยูเดี๋ยวแม่งโดนกูยูมือไอ้เฮียเดี๋ยว
กินอ่ะน้อง ก็ไปหาดิ ก็ไปหาช่องโหว่เนี่ย
มึงรู้จักไอ้เนี่ยแจ็คแอตแลนตากับจุกไอ้เนี่ยจุกโตรอนโตรู้จักปะรู้จักปะฮะสองคู่หูพิฆาตอ่ะรู้จักปะเด็กอเมริกาไอ้เฮีย
ที่ไหน ที่ไหน ไอเนี่ยลงมาดิ โอ้มันเป็นอะไรวะตัวมันกลัวอะไรกันวะ ไอ้เหี้ย ลงมาคุยดิเฮ้ย โอ้ลงมาคุยกันเนี่ย จริงจังอะไรกันขนาดนั้นมึงจริงจังกันจ้าเอ้ยไอ้เหี้ย
เออมันจ้าเอื้อเลยอ่ะเออมันจริงจังกับจ้าเอื้อเลยอ่ะ
ว้ายเฮ้ย
ไปไหนแล้วไปไหนแล้วอ้าวหมอไปยังหมอไปยังหมอไปยัง
ทำลายกราฟเพื่อ
หมอไปยัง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  หมอไปยังยุ่งมายุ่งไอตัวเสือกท่านี้สวยไหมท่านี้สวยไหมท่านี้สวยไหม
ไอ้เซิร์ฟเล่นไม้เก่งไอ้นี่มึงให้พี่นักวิจารณ์เอาการเล่น
ฮะ
skill play เนี่ยเขาคนนี้เขาจะรู้ว่าคนไหนเก่งไม่เก่งคนไหนเล่นเป็นไม่เป็นใช่
ได้หรอ เอาตัดเกรดได้เลยเหรอเขาตัดเกรดได้เลยเหรอ
ใช่
ท่านี้สวยไหมท่านี้ได้กี่คะแน
ไอ้แจ็คกีบไอ้แจ็คกีบโดนหักไปแล้วนะ
น <laughs>
คะแน
ไป
น
ส่งให้มันไปตัดสินโอลิมปิกไหมงั้นไหนเฮีย
150 คะแนนโดนตัดไปจากแจ็คกี้
ขอคะแนนหน่อยนะ <laughs> แล้วถ้ากูเป็นแบบเนี้ยเหมือนมึงเห็นว่าไอ้ที่เขาไปแข่งโอลิมปิกไอ้จุ๋ยเห็นปะเออที่เขาแบบไปยิงปืนอะที่เขาไม่ใส่แว่นอะที่เขาใส่แว่นแค่อันเดียวอะ
เอ้ยมันก็เอี่ยวอ่ะ
เออแล้ว
ตัวมึงหน้าไอ้เนี่ยตัวมึงไอ้เนี่ยที่เขาเอี่ยวเด้งอ่ะเด้งเด้งเด้งเอวอ่ะเด้งเอวอ่ะ
แอะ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 
อยู่กันไม่เยอะมันไปไหนกันวะ
มันอยู่กันเยอะ <laughs> มันหนี มันอยู่กันเยอะแต่มันหนี
ไม่ใช่มันอยู่ไหนวะงานมันล้นมือ
ออกไปแล้วทำไงด
งานมันล้นมือ งานมัน
ทำไงดี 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 ทำไงดี
ไอ้งอกไม่ตามเพื่อนมาหน่อยเหรอไอ้งอก
เฮ้ยไปเรียกเขางอกเขาเป็นนักวิจารณ์การเล่น skill play ของโฮปทาว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มึงเรียกก่อนอ่ะองค์กรอันนี้กระทรวงอันนี้เนี่ยกระทรวงตัดสิน skill play คนในโฮปทาว
<laughs> กูนึกว่าโค้ชไอ้เหี้ย
พี่ก็ยิ่งใหญ่อีกเนาะพี่ก็ยิ่งใหญ่จัดเลย
โอ้ยพี่เอ้ย
มึงกลับมาอยู่เนี่ยไอ้เขาอะไอ้มึงกลับเข้าป่าได้ด้วยกลับเข้าป่าเลยพวกมึงอะ
ไอ้แก๊งเรามีนามสกุลสตาร์คเรียวไหมอ่ะ
มีครับมีครับ
มีไหมอ่ะมึงลองเช็คชื่อไอ้เหี้ยนี้ดิมันมึงในเรื่อง
ครับ
skill play เนี่ยมันห้องไหนวะอ่ะมึงถามมันดิ
<laughs>
มันชื่ออะไรครับผมไม่รู้จักมันนะดิ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ
มันรู้จักโปรลีกปะเนี่ย
โอ้
ย
เคยไปอยู่ในสนามรบกับ
ย
โอ
เขาไหมปะเนี่ย
โอ้
้ย
ยไม่กล้าอยู่เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทำนั้นไม่ได้
เดี๋ยวทำนั้นทำนี้ไม่ได้
เดี๋ ยวหาช่องโหว่ไม่ได้
ไอ้นี่เข็ดแล้วไอ้นี่เข็ดแล้วกูให้อภัยมันกูให้อภัยมันไอ้นี่มันเข็ดละไอ้นี่มันเข็ดละกูให้อภัยมันไอ้เนี่ย
ไอ้ตัวไหน
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
ไอ้หัวหมีเนี่ย
เอาเหรอ เอาแล้วตัวเองตัวเองไปไหนอะ
เออ
ไอ้คันนั้นขาวอะ
อ๋อนี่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 กูให้อภัยมันนี่มันอยู่เฉยๆละนี่มันไม่กล้านี่ละไม่กล้าแหลมละ
นี่
ให้มึงเก่าอีกวะพวกมึงอะฮะ เก่าอีกไหมดีมากไอ้น้อง
ไอ้เก่งเทาไอ้เก่งเทามันยังไงเนี่ย
<laughs> มึงวิ่งหนีตัวแรกเลยมึงไงเนี่ย อะ